เคยรู้สึกไหมครับว่า โห ความสัมพันธ์รอบตัวเรานี่มันซับซ้อนจริง ๆ นะครับ ทั้งเรื่องงาน เรื่องครอบครัว เรื่องเพื่อนฝูง บางทีก็อยากได้คู่มือมาช่วยจัดระเบียบชีวิตซะหน่อยใช่ไหมล่ะครับ วันนี้แหละครับ เราจะมาไขความลับนั้นกัน ด้วยหลักคิดโบราณที่ต้องบอกว่าเรียบง่าย แต่ทรงพลังแบบคาดไม่ถึงเลยครับ เอาละครับ และนี่ก็คือภาพรวมที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับ เราจะมาสำรวจความสัมพันธ์หลักๆ หก ทิศทาง ที่รวมๆกันแล้วเนี่ย ก็คือโลกทั้งใบของเราเลย ตั้งแต่คนที่ใกล้ตัวเราที่สุดอย่างคุณพ่อคุณแม่ ไปจนถึงเพื่อนร่วมงาน หรือว่าคนที่คอยชี้แนะแนวทางชีวิตให้เราครับ โอเคครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันเลยดีกว่า เข็มทิศสังคมแห่งชีวิต คือต้องยอมรับนะคะว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราก็ต้องเจอกับความท้าทายในการสร้างความสัมพันธ์กับคนรอบ ๆ ตัวเราคำถามที่น่าคิดมาก ๆ เลยก็คือ ท่ามกลางโลกที่มันวุ่นวายซับซ้อนแบบทุกวันนี้เนี่ย เราจะเอาอะไรมายึดเป็นหลักในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ที่มันยั่งยืนจริง ๆ ได้บ้างล่ะครับ ซึ่งคำตอบอาจจะซ่อนอยู่ในคำสอนโบราณอันนี้แหละครับ เขามองว่าความสัมพันธ์ทั้งหมดในชีวิตเราเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ แต่มันเปรียบเหมือนกับทิศหลักๆ หก ทิศที่อยู่รอบตัวเราเลย เหมือนเป็นแผนที่นำทางชีวิตที่จะช่วยให้เราเดินไปข้างหน้าได้อย่างราบรื่น แล้วก็มั่นคงครับ หลักการที่ว่านี้เนี่ยเขาเรียกว่าทิศหกครับ ง่ายๆเลยก็คือแต่ละทิศเนี่ยจะแทนกลุ่มคนสำคัญในชีวิตของเราอ่ะมาดูกันทีละทิศนะครับ ทิศเบื้องหน้าก็คือคุณพ่อคุณแม่ ทิศเบื้องขวาคือครูบาอาจารย์ ทิศเบื้องหลังคือคู่ชีวิตของเรา ทิศเบื้องซ้ายแน่นอนครับ เพื่อนๆ มิตรสหาย ทิศเบื้องล่างก็คือลูกจ้างหรือว่าทีมงานของเรา และสุดท้ายทิศเบื้องบนก็คือผู้ที่คอยชี้แนะทางด้านจิตวิญญาณให้เรานั่นเองครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ทิศแรกเลย ซึ่งเป็นทิศที่สำคัญที่สุด เป็นจุดเริ่มต้นของทุกคนเลยก็ว่าได้ครับ นั่นก็คือทิศเบื้องหน้า หรือก็คือคุณพ่อคุณแม่ของเรานั่นเองครับ ท่านเปรียบเหมือนรากฐานของชีวิตเลยนะ เป็นคนที่มาก่อนเรา แล้วก็คอยนำทางให้เราเดินไปข้างหน้าอยู่เสมอ ในฐานะลูกเนี่ยก็มีหน้าที่ ห้า อย่างที่เราควรจะทำเพื่อตอบแทนท่านครับ ลองนึกภาพตามไปพร้อม ๆ กันนะครับ ข้อแรกเลยคือ ท่านเลี้ยงเรามา พอท่านแก่ตัวไป เราก็เลี้ยงท่านตอบ ช่วยเหลืองานการของท่าน รักษาชื่อเสียงของวงตระกูลไว้ ประพฤติตัวให้ดี ให้สมกับที่เป็นทายาท และสุดท้าย แม้ว่าท่านจะจากไปแล้ว ก็ยังคอยทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ ทั้งหมดนี้แหละครับ คือการแสดงความกตัญญูแบบที่จับต้องได้จริง ๆ แต่มันไม่ได้มีแค่ฝั่งเดียวนะครับ ความสัมพันธ์นี้มันเป็นแบบสองทาง เพราะทางฝั่งคุณพ่อคุณแม่เอง ท่านก็มีหน้าที่ ห้า อย่างในการดูแลเราเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นการคอยห้ามปรามเราจากสิ่งไม่ดี สนับสนุนให้เราทำแต่สิ่งดีๆ ส่งเสียให้เราได้เรียนหนังสือ ช่วยเหลือเรื่องการหาคู่ครองที่เหมาะสม ไปจนถึงการมอบมรดกให้ในเวลาที่สมควร โอ้โห เรียกว่าเป็นการสร้างรากฐานชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดให้เราเลยล่ะครับ พอเรามีรากฐานที่มั่นคงจากครอบครัวแล้วนะครับ ทิศต่อไปที่สำคัญมากๆเลยก็คือทิศเบื้องขวาครับ ทิศนี้เนี่ยเป็นตัวแทนของครูบาอาจารย์ หรือใครก็ตามที่คอยมอบวิชาความรู้ แล้วก็ชี้แนะแนวทางที่ถูกต้องในชีวิตให้กับเรา ทีนี้ในฐานะของศิษย์ก็มีหน้าที่ ห้า อย่างเหมือนกัน ที่จะแสดงออกถึงความเคารพ และความตั้งใจจริงของเรา เช่น การลุกขึ้นต้อนรับท่าน การเข้าไปคอยช่วยเหลือดูแล การตั้งใจฟังคำสั่งสอน การคอยปรนนิบัติรับใช้ และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ การตั้งใจศึกษาเล่าเรียนวิชาความรู้จากท่านอย่างเต็มที่ครับ และแน่นอนครับ พอเราให้ความเคารพท่านเต็มที่แล้วเนี่ย ครูอาจารย์ก็จะตอบแทนกลับมาด้วยการสอนเราอย่างเต็มที่เหมือนกัน ท่านจะสอนแบบให้เราเข้าใจอย่างถ่องแท้เลยนะ ถ่ายทอดวิชาความรู้ให้ทั้งหมดแบบไม่มีกั๊ก คอยยกย่องเชิดชูเรา และยังคอยให้ความคุ้มครอง ชี้แนะในทุกๆเรื่อง มันเหมือนกับการสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้เราได้เรียนรู้แล้วก็เติบโตได้อย่างเต็มที่เลยครับ เอาละครับ จากเรื่องวิชาความรู้เรามาต่อกันที่เรื่องของหัวใจกันบ้างดีกว่า นั่นก็คือทิศเบื้องหลังครับ ทิศนี้เป็นสัญลักษณ์ของใครไปไม่ได้เลย นอกจากคู่สมรสหรือคู่ชีวิตของเรา คนที่เปรียบเสมือนเป็นระบบ support เป็นกำลังใจสำคัญที่อยู่ข้างหลังเราตลอด ไม่ว่าเราจะหันไปเมื่อไหร่ ก็จะเจอเขาอยู่ตรงนั้นเสมอครับ ความสัมพันธ์แบบนี้เนี่ยมันตั้งตั้งอยู่บนการเกื้อหนุนซึ่งกันและกันนะครับ ฝ่ายสามีก็ควรจะให้เกียรติภรรยา ไม่ดูหมิ่น ซื่อสัตย์แล้วก็มอบความเป็นใหญ่ในบ้านให้ ส่วนทางฝ่ายภรรยาก็จะตอบแทนด้วยการช่วยจัดการงานบ้านให้เรียบร้อย มีน้ำใจกับคนรอบข้างของสามี แน่นอนว่าต้องซื่อสัตย์ช่วยกันดูแลทรัพย์สินที่หามาได้ แล้วก็ขยันขันแข็ง คือทั้งหมดนี้เนี่ยมันก็เพื่อสร้างครอบครัวที่อบอุ่น แล้วก็มั่นคงไปด้วยกันนั่นเองครับ นอกเหนือจากครอบครัวแล้วเนี่ย อีกคนกลุ่มหนึ่งที่ขาดไปไม่ได้เลยในชีวิต ก็คือเพื่อนถูกไหมครับ เราไปกันต่อที่ทิศเบื้องซ้ายกันเลย ซึ่งก็คือเพื่อนๆมิตรสหายของเรานี่แหละครับ คนที่คอยเดินเคียงข้างไปกับเราตลอดการเดินทางของชีวิต แล้วเราจะดูแลมิตรภาพให้มันแข็งแกร่งได้ยังไงล่ะคำตอบมันอยู่ที่ ห้า อย่างนี้เลยครับ หนึ่ง คือการรู้จักให้ปัน สอง คือการพูดจาดีๆ ต่อกัน สาม คือการคอยช่วยเหลือเกื้อกูลกัน สี่ คือการวางตัวให้มันเสมอต้นเสมอปลาย และข้อสุดท้ายที่สำคัญมากคือความจริงใจ ไม่พูดจาให้เพื่อนต้องแตกแยกกันครับ แล้วพอเราทำแบบนี้ปุ๊บเนี่ย เพื่อนที่ดีก็จะตอบแทนเรากลับมาเหมือนกันครับ เขาจะคอยปกป้องเราในตอนที่เราอาจจะประมาทหรือว่าอ่อนแอ ช่วยดูแลทรัพย์สินของเรา เป็นที่พึ่งให้เราได้ในยามมีภัย ที่สำคัญคือไม่ทอดทิ้งกันในยามลำบาก แล้วยังให้ความเคารพนับถือไปถึงครอบครัวของเราด้วย โอ้โห นี่แหละครับ คือ social safety net ของจริงที่ใช้เงินซื้อไม่ได้เลยนะ โอเคครับ ตอนนี้เรามีทั้งครอบครัว ครูบาอาจารย์ แล้วก็เพื่อนฝูง แล้วก็มาถึงสองทิศสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันเลยครับ ซึ่งสองทิศนี้มันเหมือนเป็นแกนแนวดิ่งของชีวิตเราเลยนะ นั่นก็คือความสัมพันธ์ในที่ทำงาน แล้วก็ด้านจิตวิญญาณครับ ทิศเบื้องล่างเนี่ย ในที่นี้ก็หมายถึงลูกน้องหรือว่าทีมงานของเราครับ ส่วนทิศเบื้องบนก็คือสมณพราหมณ์ หรือถ้าจะให้พูดในบริบทปัจจุบันให้เข้าใจง่าย ๆ ก็คือ อาจจะเป็นที่ปรึกษา เป็น mentor หรือใครก็ตามที่เราเคารพ แล้วก็คอยให้คำแนะนำทางด้านจิตใจแก่เราครับ ในที่ทำงานก็เหมือนกันเลยครับ ความสัมพันธ์ที่ดีต้องมาจากทั้งสองฝั่งนายจ้างที่ดีเนี่ยก็จะดูแลลูกจ้างด้วยการจัดงานให้ตามกำลังความสามารถ ให้ค่าจ้างรางวัลที่เหมาะสม มีสวัสดิการดูแลยามเจ็บไข้ แล้วก็ให้เวลาพักผ่อนตามสมควร ส่วนฝั่งลูกจ้างที่ดี ก็จะตอบแทนด้วยการมาทำงานตรงเวลา ซื่อสัตย์ทำงานเต็มความสามารถ แล้วก็ช่วยกันรักษาชื่อเสียงขององค์กร มันเป็นความสัมพันธ์แบบ win-win ทั้งคู่เลยครับ ทีนี้มาถึงทิศเบื้องบนหรือผู้ที่เราเคารพนับถือ เราก็จะแสดงความนับถือท่านด้วยการกระทำที่ดีคำพูดที่ดีและความคิดที่ดี เปิดประตูต้อนรับท่านเสมอ แล้วก็ให้การสนับสนุนท่านตามกำลังที่เรามี ส่วนท่านก็จะตอบแทนเรากลับมาด้วยการชี้ทางสว่างให้ สอนให้เราละเว้นจากความชั่ว มอบความเมตตาให้ แล้วก็ให้ปัญญา ให้ความรู้ใหม่ ๆ ที่เราอาจจะไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อน ซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละครับ ที่จะมายกระดับจิตใจแล้วก็ชีวิตของเรา ดังนั้นจะเห็นได้เลยนะคะว่า หัวใจสำคัญของหลักการทั้งหมดนี้ก็คือ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราใส่ใจดูแลความสัมพันธ์ในทุกๆ ทิศทางอย่างสมดุลแล้วเนี่ย ชีวิตของเราก็จะมั่นคงปลอดภัย ไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรเข้ามา มันจะเหมือนกับว่าเรามีป้อมปราการที่แข็งแกร่งมากๆ คอยคุ้มครองอยู่รอบตัวเราเลยครับ และนี่คือประโยคที่เป็นเหมือนบทสรุปของคำสอนนี้เลยครับ ที่ย้ำอยู่เสมอว่า เมื่อทำได้อย่างนี้ ทิศนั้นย่อมเป็นทิศที่เกษม ไม่มีภัยเกิดขึ้น คือเมื่อเราปฏิบัติตามหลักการเหล่านี้แล้ว ทิศทางนั้นๆ ในชีวิตของเราก็จะปลอดภัย ราบรื่น ปราศจากอันตรายใด ๆ มันเหมือนเป็นคำสัญญาเลยนะครับ และสุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามไว้ให้ลองกลับไปคิดทบทวนกันดูนะครับว่า ณ วินาทีนี้มีทิศทางไหนในชีวิตของเราบ้าง ที่อาจจะต้องการการดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษ เพื่อให้เข็มทิศชีวิตของเรา มันกลับมาสมดุลอีกครั้ง แล้วก็นำทางเราไปสู่ความสุขที่ยั่งยืนอย่างแท้จริงค่ะ